นี่ครับเครื่องร่อนนะครับเครื่องร่อน
ทำไมเป็นไรวะเนี่ยไปทำอะไรมาง่วงนอน
ไม่ง่วงนอนเวียนหัว
อ๋อเอาทำไมอ่ะ
ครับพี่ นี่เครื่องร่อนเครื่องร่อนพี่กิมิขอช็อตสวยๆแบบแบบเมื่อกี้ต่ำๆอ่ะ เครื่องร่อนครับเครื่องร่อน เริ่มกันแล้วนะครับวันอาทิตย์ เครื่องร่อนนะครับนี่คือเครื่องร่อนนะครับไม่ใช่ spotter นะฮะเห็นปีกล่างเงี้ย
เครื่องร่อนนะ
เออ
เออ
เครื่องร่อนปีกมันยาวไปครับปีกมันยาวไปพี่กิมิก็ตัดซะ
เอาใจเล่นเลย เอ้าอะไรหลุด เฮ้ย
อะไรพี่พี่วิทย์ พี่วิทย์อะไรหลุดเมื่อกี้ โอ้โหดูเขาบิน
อ่ะแล้วแกจะไม่ใส่กางเกงกันเหรอ
<laughs> เออ
เออ
มันมันเป็นสไตล์พี่
เออเป็นสไตล์
<laughs> อ๋อสวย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 
เออ ตามอีกหน่อยตามอีกหน่อยตาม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 ตัดหญ้าตัดหญ้าเออ
อ่าไอ้ย่าย่าไม่ต้องกลัวย่าไม่ต้องกลัวมัน ตกหญ้าไม่เจ็บพี่
อยู่
<laughs> โอ้โห บินเตี้ยจริง อันแน่อันแน่อันแน่ต้องอ้ย่างงานโอ้
ได โอ้ยแม่งไอ้เสียว
ย มีสะกิดไป
รอดไปได้ยังไงเนี่ย
มีสะกิดต้นหญ้าด้วย
เออเออฮะ
เออ
เมื่อกี้เพิ่งจะเตือนเมื่อกี้นี่
ทำไมอ่ะ
หลุดเลย มันหลุด
สติ๊กเกอร์
อะไรพี่ใช่ใช่
อ๋อ
เพิ่งจะเตือนนับๆอยู่บอกให้แปะให้แปะ
หลุดหลุดหลุดห้อยเลยพี่
เออเว้ย
แปะใหม่ครับ
แหม อยากจัด
ยังไม่จบ
โอ้ย โอ้ยังเชียร์มวยเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปไปปีกเฉียดหญ้าเลยเมื่อกี้เออใช้ได้เว้ยโอเคเลยอ่ะ
อันแน่ดูเขา
มาใหม่มาใหม่
คือพี่จะบินหงายท้องตลอดเวลาเลยใช่ไหม
เอาไอ้นี่เอาไอ้
เอ้ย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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แล้วใบพัดมันก็อยู่
เออใบพัดมันก็อยู่
ข้างบนนะ พอหงายท้องมันก็อยู่ข้างล่างเลยนะ
แต่ฝีมือนะพูดถึงจะได้ได้นี่
โอ้ย
ไม่ธรรมดาหรอก
อันแน่
มือต้องนิ่งอ้ายังไม่
อันแน่เรียบร้อยอันนี้ก็เรียกลงจอดลงจอด
ใบพัด เป็นตั้งนานแล้วนี่หว่า
นี่ครับ เริ่มกันแล้วนะครับเอาขึ้นต่ออีกแหม เริ่มกันแล้วนะครับวันอาทิตย์วันรวมตัวครับผม สนามอบจปทุมธานีนะครับผม ท่านใดว่างเชิญได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เช้าถึงช่วงเที่ยงๆครับ
ใช้กาวสับปะรดแปะได้ไหมครับ
บินครับบินน้ำมันขึ้นฟ้า สวยงาม ใส่แง้นใส่แง้นขึ้นท้องฟ้าครับ ว้า ว้าวมาหนึ่งลำ ของพี่น้องตระกูลไลท์มาอีกหนึ่งลำ พี่กุ้งมาอีกหนึ่งลำเอาพี่นันมา ว้า งดงามครับ สวย โอเคครับผม
ค่อยๆกินใจเย็น
พักกลางวันนะครับ พักจากการบินเราก็มากิน
ต้องค่อยๆกินใจเย็นกิน
กันนะครับผม นี่ครับ กินชาบูกันนะครับผม ยามกลางวัน
มีเนื้อมีไหม
ยาม ยามบ่าย ยามบ่าย
กินเท่าไหร่ไม่หมดสักที
เออ
ดูเนื้อเหลือมันน้ำจมน้ำจิ้มแห้งกักเลย
จิ้มหมด จิ้มหมดแล้วเลย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
น้ำ น้ำ น้ำชาบูยังมีอยู่ไหมพี่ หรือหมดแล้ว นี่ครับ อร่อยครับอร่อยครับน้ำชาบู
ย่างให้ ย่างให้มันดีๆแล้วก็ค่อยๆกินอืม
จัดไปกินกันชิวๆนะครับ ที่สนามบินเลยนะครับ บินไป เห็นไหมครับ บินไปกินไป <laughs> นี่รายการอะไรเนี่ย
ในการบินไปกินไป
เออ บินไปกินไป ตกไปเดินเก็บ
อีกกลุ่มนึงก็ไปเก็บอีกกลุ่มนึงอีกกลุ่ม
<laughs> เออ นู่นพี่วิทย์ไปเก็บเครื่องบินอยู่นู่น
ครบทุกรสชาติ
นี่ครับผม บินกันต่อนะครับ บินกันต่อ แน่ เอาพี่กุ้งขึ้นครับ
ใส่อะไรยังไม่ใส่
โอเค
เล่นนานๆดีกว่า
นี่ครับผม ได้เพลากลับบ้านกันแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ นี่นะครับ พี่ๆรอบเย็นมาแล้วนะครับผม รอบเย็นต้องเป็นฝั่งนู้นนะครับ หันหลังให้แดดนะครับผม โอเค นี่ครับ เราเล่นกันเสร็จเรียบร้อย เราเคลียร์ขยะเรียบร้อยนะครับ เก็บใส่ถุงเรียบร้อยหมดแล้ว โอเคครับ มีความสุขกันทุกท่านครับ คนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ มาเล่น อาร์ ซี กันครับ